กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะจ๊ะจ้าวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะ แนวทางรัฐบาลเวียดนามสามนอยมัดรวมบนล่างไปกลับนะจ๊ะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าทับหกหกสี่ เนาะ วงเล็บนะคะฟรีเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะย้ำนะคะ ถ้าชอบตามค่ะไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะ จ้าก่อนที่จะมาดูแนวทางของวันที่ยี่สิบ เก้ากันเนาะเรามาดูของวันที่ยี่สิบแปดกันเนาะเมื่อวานที่ยายให้ไปเนาะเมื่อวานเนาะยายเจาะให้หกห้าแล้วก็สายสุขภาพก็หกห้าเจ็ดสองเนาะ เมื่อวานสายสุขภาพหกกับห้า กับสองเข้ามาเต็มๆนะคะเมื่อวานเนาะ เจ็ดก็เข้านะคะสายสุขภาพเข้าทุกด่านเลยนะจ๊ะ เจาะเมื่อวานยายเจาะให้ศูนย์หกออกศูนย์หกโหตรงเป๊ะงวดรอบสุดท้ายเลยนะคะดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะคะส่วนชุดฟันเนาะยายฟันให้ผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ดักไว้ก็ไม่เข้าเลยเมื่อวานเฉียดหน้าเฉียดหลังเนาะแต่ว่าเจาะเข้าได้อยู่เนาะ ยังไงก็ดีใจกับทุกคนนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหก หกสี่ เนาะแนวทางรัฐบาลเวียดนามสามนอยมัดรวมไปกลับเนาะ บนล่างเนาะวงเล็บนะคะฟรีเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะค่ะคำเตือนเนี่ย ทางช่องเป็นเพียงแนวทางให้ท่านได้เลือกสรรเลือกสรรตัวเลขได้น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณและ สถิติหวยที่ออกนะคะ โปรดรับชมอย่างมีสตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะวันนี้ยายให้เด่นเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ สายสุขภาพวิ่งรูดยายให้เจ็ดศูนย์ห้าสี่นะคะ วันนี้เจาะให้เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สามนะคะ วันนี้ยายฟันให้นะคะเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสองแล้วก็หกศูนย์นะคะ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะดักไว้นะจ๊ะเจ็ดสี่แล้วก็แปดสอง เจ็ดศูนย์นะคะเลขตามก็เหมือนเดิมนะคะเลขตามก็เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนเลขจุดนะคะดูคลิปท้ายคลิปนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ